เปิดมากกะเจิบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดีคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สิตำหมักลุง โอ้ my god แม่กระแป้งนี่เอาใส่บ่แม่
ใส่แล้วเว้ย
ใส่ในตำเลยบ่
ใส่ในตำ
มันบ่แก้เลยบ่
บ่
เอา ใส่ไปโตเลยติ
กูว่าสิขัว ขัวไปเลย
ขัว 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 มันเหิงแล้วไปขัว
อยากหวาน คิดกันเอากระแป้งนี่แหละ
โอ้ น้ำตาล หลายโพดบ่จัก โอ้ย มีดกะ มะเขือเทศ
ใส่ก็จะขู่ไปไปบ่
จักแล้ว ขู่ไปใส่เบิด ผู้ขู่วางเตา ผู้บ่จัก บ่มีบ่เฮ้ย แน่
น้ำในงัวกูน่ะใช้ไปไป
พายสิเอาไปปะโอ้ย
มีตำบักหุ่งทุก
สิตำบักหุ่งลูก สิตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งพี่น้อง
นั่นทำ ระวังเด้อ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง อยากมืดเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องทุกคน
แซ่บ เลยเลยได้ เลยเลยได้ บ่ได้ลิ้นได้บัดนี้ อีหลีได้บัดนี้
เอาไปให้บ่ใหญ่มา
เอาขู่แล้วมาบ่ห้ามนะ
เอาไปชุบมาไปชุบงัว น้ำงัวแล้วนะ
เฮ้ย จับกล้องดู มันสะเทือนน่ะ
มันจะแซ่บแท้ โอ้ ผักกาดผักบริล่าง
ผักกาดยัง ได้นะ
ผักกาดได้นี่ได้นี่ เป็นตีนใช่ไหม
เห็นก็เห็นแล้ว
ซิมนะ
ซิมหมดเออเจ้า เอาซิม เบื้อง เค็มจาง ใส่ยัง ซิมดูบ่ เค็มบ่
แซ่บไปแรกลายนี่
โอ้ย พอบ่ บ่พอสมค่ะบ่ น้ำเล่นสิ สมๆ หวานๆ เนาะ มันจังแซ่บ ให้มันเห็นติดเลย งามติดเลย ปรุงใหม่พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำตาลกับหมากเล่นหนึ่งดอก แล้วแม่กับแป้งนะ มาลง มาลง อีแม่เอากับ ในกับ ใน เออ
พอได้ไหมครับ พอได้ไหม
บายดีพี่น้อง
นั่นน่ะ
สบายดี กินข้าวแล้วพี่น้อง เอาปลาแดกว่านี่นะ
ปลาแดกออกตั้งมันออกกันแล้ว กินออก
นะ ยัง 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 ยัง
อะไรไก่ต๊อกอ่ะ
ไปปุ๊บ
เขา
เป็นอะไรเค็มให้จางจางเค็ม
โอ้อัน
ไปกินข้าวกินข้าวแล้ว
ส้มสิบ่
กินโลดไอ้ตำหง
หนึ่งวัน
จัดเลยแหละ
อยากกันเว้ย
โลเล็ก
เด้อมันเด้อมันเด้อ
อันนี้เปิดกล้องนะ
ไปเลยมา
ว่ามาเปิดอะไร
เปิดกล้องกับบ่ให้พี่น้องเห็นเออดูก็ได้ไม่แล้วเลยลูก
ทำเป็นไหนนะ
ไป
มันก็50กล้องเปลี่ยนมุมกล้องเด้อพี่น้องเด้อกินอยู่มุมเทิงเอา
โคำ
เอาลูกกินนมก่อน มาลูกมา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 ลูกมาอีแม่บอกกินน้ำข้าวบ่ นี่เอาบ้านหุงข้าวมาเจ้าซ้ำนะ เจ้าหน่อยก็ไหนเลยกินนมแล้วก่อน มาลูกมา ทอดปลาตะบักหุ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บ
เหนียวก็ดอกเขาก็กินก็บ่ได้
ลืมจับซ้ำมาเลยเป่งน้ำอาบให้ลอย
เห็นแต่ก้นแข็งแล้วอันเขาเต้น
ห้ามห้าม
หน้าผากเขา
เฮ้ยเฮ้ยเออร้านไปนั่งขางเจ้าภูมิบัง
มาข้างนี้เดี๋ยวหามา
ไปเออซีกไปก็ได้ลุงเฮน
หามา
เด้อจำปลาก่อยปลาเนี่ยนะ
บ่ห้ามจะกินยังลูกจะบ่กินยังจะกับพ่อ
ปลาเนี่ย
เอามาดูกระแป้งนะแม่สิแกให้เด้เพชรเด้พอแล้วพอแล้วพี่พี่มาพี่มาพี่
ตำหู
พี่พี่พี่น้ำพี่ เอามากระแป้งไว้แม่สิแกให้มา
ไก่มือเห็ด
ไก่มันใหญ่แล้วมันกินเก่งอยู่แล้วเอามาพ่อ พ่อเบิ่งมาเบิ่งแม่แกให้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเออเออเออเดี๋ยวนี้สุกเดี๋ยวจะจอกเด้อน้ำเด้อเย็นจะจอกนะ นี่นี่
อีลอยอยากนอน
จะเห็นนะ
ตื่นแต่10 โมง
เย็นให้น้องนะลูกเย็นจะจอกนะเย็นให้บางอ้ายเย็นให้นะ
จับดอกนะ
เออไข่ไม่กระแป้งกระแป้งไข่
อาบน้ำจากนอนลูกกินนมเลยแม่ไปเอาน้ำมาอาบให้จากนอน เหนียวเบิดกระตนกระโตย
กินจะได้แฮนด์ยืนเกเร
บึกอีบึกเดียวเออ
บ่ขายบ่ขาดเด้
บึกเดียวอุ้มลมบึ๊บลง
อืม
มาแล้วก็แป้งก็แป้งมา
กระแป้งเขาใส่ช่องแข็งมันจะหึงเลย
ห่วยมาแม่โจน้ำเนี่ย
พี่พี่พี่เอาเอา
อาจองให้ลุงแฮนไหมครับ
เอากระทิ้งมาลืม
เพชรบ่ตำหุงนะ
ทำผม
ว่าประชดหรือยังเดี๋ยวนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไล่เนี่ยก็แมงวันน่ะ
แม่นบ่
ก็
ก่อยหัวนะ กิน
เดี๋ยว ไม่แค่ไหนมันทำกินอะไรมัน
กักตัวพ่อนี่ก็
เฮ็ดแล้วเดี๋ยวเฮาบ่ได้กินพร้อมเฮาต้องเอาอีลอยกินนม หิวแล้วกินแต่หึงเลย
มึงอาจจะกินยังลูกมันบ่มีเนี่ยมันเป็นถ้ากินทำนี่ กาแฟมันก็ใส่บ่ได้นะนี่เอามา
เดี๋ยวอันนี้
เอางวงกินแล้วนอนก็มานอนเนาะ ก็ทึกกับแม่ว่า
มือบ่อยู่ก็บ่อยู่บ่อยู่ อีแม่เพิ่นว่ามันใหญ่มากนะมันสบายมันบ่แอบอีลอยนะเพิ่นว่าได้แม่โอ้อยากให้มาเห็น กินลูกกิน
แซ่บบ่กินน้ำปลาใหญ่
ปึ๊บ
โอ้หัวแซ่บ
ไปบ่บุญเหมือนกันนะครับ
มันไปบ่บุญ
ตำ
เอาอีเลย
พ่อต้องไปไทยค่ะ
ทำกับกล้องนะจะบ้างลูก
ตำ
มันบ่ได้บัง
ถึงมาฟ้องป้า
มันให้มันบ่เป็นจะกินยังไงมันบ่มีหยังมันเอามาว่ามันน่ะ
แล้วไปให้งาน
มันว่ามันสิ
มันไม่
มันน้ำเหมือนน้ำมันกัน
ไหวหึงกระโดดคนไหวก็หัวไหวไข้ได้เลยไหวดี
ปลามัน ก่อยมันขัวมันก็กล้ามันเอาอะไร
จะได้ชนะแต่จะได้กินอ่ะ
ให้อยากกินจีน
ก็ ดิบเนาะ
เปื่อย
ปลาเขาตู้ เจ้าบ่ได้เขาส่องแข้งแต่ว่านนี่
เปื่อย
ว่าปลาคอแม่เขาก็ไปกินแล้วบ่ลงแล้วบาทหมด
ใหญ่จะได้แม่ปลาคอว่า
อยู่ทำแค่ มาไหมลูก
โต
โตออกไป
อิ่มนะลูก
น้ำ
กินแม่กินอ่ะ
มันในปลาในน้ำมันสิกินนั่นสิหมดสิทั้งเด้
ช่างเลย
ผมเพิ่นก็เปลี่ยนร่างแล้วเนาะคือว่าเอาจักไปจูบ
หามหามหาม
ป้า
ก็ทันได้เห็ดแล้ว
นั่งลง
สินแล้วคนเขาคงไปจัด ทั้งหมดแล้ว
มาเด้อไอ้รอยอย่างแล้วมาเด้อมาเด้อกินหัวหมูเด้อ แต่ละหมูอย่างมันกินหมูแซ่บนะ
บ่แซ่บเลยนะนี่นะ เห็นหมูกินก่อนแล้วบ่แซ่บนะ
โตโตนี่ก็ได้
เขาทางไหนเอ่ย ไปเถอะ แม่คอยเขาบุกก็ได้
กินมากินแกงหน่อไม้
คือบุกกินแกงมาใหม่นะ
มัน
มีแต่ปลาขะแยง
เก่งแต่ว่า
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อเขาทีหลัง มาทีหลังดังกว่า เอาทอดปลานี่ที่นี่ไปกิน ทอดปลาตำบักหุ่งพี่น้อง
จะให้กินด้วย
ตกเด้อแม่แม่
น่ะมันก็บืนใส่กล้องเจ้านั่นแหละน่ะตูนหัวใส่ เออ
หามหาม
มาออกไปเลยนะบุลูกออกไปเลยนะบุไอ้ ไอ้ น้ำถอยออกมาไอ้เออพี่ถอยมาทางนี้ อิ่มแล้วครับเอออิ่มแล้วยาเออ น้อยเอาน้องจะเทิงพี่
บ่เผ็ด
ผักบ่เผ็ด
คือบอกกินคือบอกข้าวเนี่ย
ทั้งเหนือทั้งไข่บ่พอ เอาไง
เนี่ยแล้ววะ
ไอ้บัวเพชร
มีอะไรก็
เนี่ยเรามาใหม่ชอบ แล้วว่าจะชอกลั่นมันนี่แล้วเราอ่ะ มันเพชรเราอ่ะ
เดี๋ยว
แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ยกินแต่แซ่บ
เอาอันนี้
เอาติ๊บนั้นได้สินะติ๊บห้ามติ๊บนั้น
พูดแล้วปลาหมึกเนาะดูละครับ
กุ้งนะมากินกุ้งแล้วก็กวับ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 
ขัวกุ้งนะผัดบัวมากจุกกับตำ
บ่แม่นว่ากุ้งมัน
ไข่ก็บ่เอา
ขัวกุ้งในตู้นะยังมาง่ายนี่นี่นี่นั่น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 
ได้บักเตี้ยว่าเขาไปกรุงเทพ
เจอ
โอ้จะไปของกรุงเทพบ่เจ้านะ
ลูกเขาไปนั่งน้อย
เออ
เขาไปที่เช้าใส่
บักง่ายนะบักง่าย
เมื่อคืน คืนรถ
บักง่าย
น้อยบ่ลูก
แน่น้อยเหตุกระสาเกือบได้องหนึ่งนี่เกือบง่ายเด้
กล่องบินบ่
ตีนวะเขาตามไป
หรือไปแล้วจะต่อยเมื่อยากเลยเหรอ
เป็นลูกบอก
กระดอกมันไก่เตรียมมาเตรียมมากรุงเทพตะไกลนะ
ห่าง
สิไป
นี่
โอ้แม่ก็ว่าแม่
คันสิเมื่อ3-4 โมงนี่มันเกี่ยมหมดแต่2 โมง 3 โมง
ตัวที่มาได้
เปิดมื้อละ
เมื่อไทย เออ
เมื่อใต้ก็เป็นชื่อเด้อ
เดี๋ยวอย่าดื้อเอาไก่ต้องไป
คันสิเมื่อ12 โมงกับ10 โมงก็เกียมแล้ว
คือบอกแบ่งทางเล็ก
ทิพมันก็เยี่ยมนะ
โอ้ย
เยี่ยมบิม
เขาไปก็เงี้ยเงี้ย
น่ะทูอ่ะอะทูอะไรอะทูน่ะน่ะน่ะยิงเงียงเลยน่ะน่ะน่ะ
โอ้ย
ลูกกันไข่แน่
น้ำเย็นมันกินไปครับ
โอเค
น้ำเย็นมันกินไปตู้เย็นๆเด้อ
เอาตู้เย็นๆนะลูกเด้อ
เผ็ดละบาด
หิวติ๊บข้าวมานำเด้อลูกเด้อ
คุณนึงเอาที่ข่าวคุณนึงเอาน้ำเย็นเด้อ
ปันกันเด้อปันกันเด้ออย่าตีกันเด้อ
หาไปร
คันได้ใส่ต้องใส่เบิดซองใส่ผู้เดียวบ่ได้
แรงมันไหนคือแรงมันท้องนะทุก
อืม
เตรียมรวมมาแรง
เสียแต่กระแป้งอ่ะมันนั่นเขาตู้เฮิงคนเนาะ
ซื้อมา
เห็นลายมือ
มีแต่แม่ไผ่
อยากไข่นั่นแหละฮะ
เขาลาบ
เขามา
เขาลาบกินเขา
อันนี้ง่ายจ้ะเอาให้แต่เฮาเอาโตมาแต่
จกไปจกมา
พอนะ
พอละ
เข้าไป
ก็กินแน่นอนตัวนั้นบนก็ไปใจ กิน
พ่อเนาะทิมไปทิมมา
กินข้าวนมงัว บ่เท้ากิน
เรามาแล้ววังหันเราอยู่ใช้สะบ่เราเป็นกระโถนะ
แล้วบวชบ่เลยนะ
คนละเรื่อง
พระวันไหนมันพระ
เออคนละเรื่องคนละเรื่อง
พระอ่อนเท้าตัวนะมา
กล้อง เอาให้เผา
มันเป็นท่าพอประคันที
พระเราเมื่อแล้วเราเมื่อบ้านเราแล้วนั่นน่ะ
เราเมื่ออยู่พุ่นบ่ เออเราบวชอยู่พุ่นบ่เห็นบ่
บอกคือเรามายามแบบ
ว่าอยู่ในหมู่หัก
เออ
คุณบ่าแล้วอยู่
เขาบวช
บ้านได้ละ
เราบวช
อยากเอาอยากเสือบ้าง
ปะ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 
ไปไปไปหาลิไปลูกไปไปดิไป
ได้
เอ้าเออเราเรียนได้บัดนี้แล้วแม่บ่พาไปได้คันดื้อ แม่บ่ไปได้ไปดื้อไปว่าบ่ฟังไปดิไปเตะต่อไปเตะต่อมาต่อดิ ไอเดียมาต่อดิ
เดียวแบบมา
ต่อมันอยู่ในขู่นะแกต่อกินไปไปเตะต่อไปลูกไป
เดียวบอกมา
มันจะบ่ได้ ทีมหลายงาม
อืม
ไปกัน
ก็ปาด
ไปยืดกัน
เอาไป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 เอา
ไป
เนี่ยเสียบแน่นนะบอกมึงเอามึงเอาได้จึงเอาได้
ว่าเจ้าก็ยังแต่ว่าเขายังกินเนาะ
เว้ากระเสียวอีก บ่ได้เว้าหยอกกันไปเกิดเลย
ก่อนก่อน
เออไปเตะไปดิไปเตะไปดิไปเตะไปเตะอยู่ข้างเฮือนไปลูกไป ทางหน้าเฮือนผูกก็ได้ผมมันมีจังห่ม
โอ้เตะอยู่
พากูมาเบิ่งไงว่าไปเบิ่ง หญ้าว่า ไปทางข้างของน้ำบ่เห็นสาย
แล้วใช้ไผอ่าน
กูนอนอยู่ผายมันเมื่อว่าไม่ไกลเติบลงมาเนาะ
ก็อย่ายุ่มไรดูรอยเจ็บเดี๋ยวอุ้ย
ได้บ่เมื่อลงบ่ได้เด้อ
ทำหาเตียงโก้แล้วผู้คนเนาะ
มึงคิดว่ามันสิเอามึงบ่
ได้กินต่อเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแห้งอีหลีผู้ จนเบิดตะบังหุง
ไอ้ท้องค่ะ
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เลยพี่น้อง พบกันคลิปหน้า